ถ้ามีเงินสดนะคะตอนนี้ใช่จังหวะลงทุนหรือเปล่าบางคนก็บอกว่าอาจจะเกิด recession เดี๋ยวรอให้เศรษฐกิจนั้นลงลึกไปกว่านี้ค่อยเริ่มลงทุนดีหรือไม่นะคะจะเริ่มเลยจะรอนะคะจะถัวจะทนนะคะจะทำอย่างไรดีนะคะเดี๋ยวลองไปหากลยุทธ์พร้อมกันนะคะกับทางด้านของคุณศุภรัตน์อารีวงศ์ค่ะ Executive Director กลุ่มกลยุทธ์การตลาดและผลิตภัณฑ์การลงทุนของบลจ.ไทยพาณิชย์นะคะสวัสดีค่ะ
คุณศุภรัตน์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณวิทย์คุณเฟิร์น
ค่ะ
ครับคุณศุภรัตน์ครับสัปดาห์ที่ผ่านมาต้องบอกว่ามีปัจจัยเพิ่มเติมมาเยอะแยะในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยรวมถึงเงินเฟ้อที่ดูแล้วยังไม่ค่อยแผ่วลงนักสักเท่าไหร่มุมมองของ SCBAM ต่อบรรยากาศภาพรวมมหภาคตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะก็ต้องบอกว่าในช่วงเวลานี้ข่าวที่ออกมาก็ดูจะมีแต่เป็นปัจจัยที่มากดดันตลาดในภาพรวมนะคะ ซึ่งเราก็มองว่าต่อจากนี้ไปนะคะก็ยังจะมี หลักๆที่ต้องจับตาดูที่น่าจะเป็นปัจจัยกดดันตลาดต่อไปเนี่ย3เรื่องหลักๆด้วยกันนะคะอันแรกเลยนะคะก็คือในเรื่องของอัตราเงินเฟ้อหลักที่ออกมาสูงอยู่ในระดับสูงนะคะแล้วก็อันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่านักวิเคราะห์ต่างปากกาหักกันหมดนะคะเพราะว่าตอนแรกก็บอกว่าอัตราเงินเฟ้อน่าจะเลยจุดพีคมาแล้วแล้วก็น่าจะเริ่มปรับตัวลงแต่ว่าที่ออกมาก็คืออัตราเงินเฟ้อก็ยังทะลุขึ้นไปเรื่อยๆนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ยังเป็นตัวเลขที่ต้องจับตาละว่าจะถึงจุดพีคเมื่อไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นผลที่ตามมาก็คือพออัตราเงินเฟ้ออยู่ในระดับสูงก็คือ action ของธนาคารกลางต่างๆทั่วโลกอย่างสัปดาห์ที่แล้วเฟดปรับอัตราดอกเบี้ยขึ้นไป 0.75% ซึ่งก็ต้องบอกว่าสูงกว่าที่ตลาดคาดการไว้ก่อนหน้านี้นะคะอย่างมุมมองของบลจ.ไทยพาณิชย์เองก็มองว่าก็ยังมีโอกาสที่ เฟดเนี่ยจะปรับเพิ่มอัตราดอกเบี้ยไปอีกประมาณ 1.75% ในช่วงที่เหลือของปีนี้นะคะแล้วก็อาจจะเลยไปถึงช่วงต้นปีหน้าด้วยถ้าอัตราเงินเฟ้อยังอยู่ในระดับสูงนะคะเพราะฉะนั้นหลังจาก action ของเฟดออกมาเนี่ยสัปดาห์ที่แล้วทางฝั่งยุโรปเองนะคะธนาคารกลางก็มีเรียกประชุมเร่งด่วนแล้วก็ตอนนี้ก็ออกมาแล้วว่าเดี๋ยว ECB ก็ จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะคะในเดือนหน้าแล้วก็ในเดือนกันยายนนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็สำหรับ action ของธนาคารกลางต่างๆทั่วโลกเนี่ยก็จะเป็นโทนที่aggressive hawkish มากขึ้นนะคะอีกปัจจัยหนึ่งนะคะที่ต้องติดตามเพราะว่าก็เป็นปัจจัยหลักที่ส่งผลต่ออัตราเงินเฟ้อนี่แหละก็คือในเรื่องของความขัดแย้งระหว่างรัสเซียยูเครน ถ้าเกิดว่าสามารถ มีแนวโน้มปัดไปในทางที่ดีขึ้นได้ในเรื่องของกดดันต่อราคาสินค้าโภคภัณฑ์ต่างๆก็น่าจะเบาลงนะคะแล้วก็จะส่งผลต่อมายังอัตราเงินเฟ้อที่น่าจะลดระดับลงได้นะคะส่วนเรื่องสุดท้ายก็คือในเรื่องของฝั่งจีนที่ปัจจุบันก็ยังมีในเรื่องของZero COVID Policy อยู่นะคะซึ่งก็ ต้องบอกว่าอันนี้เนี่ยมันก็มีส่งผลกระทบมายัง ภาพเศรษฐกิจโลกโดยรวมด้วยนะคะ แต่ว่าอย่างล่าสุดเนี่ยก็พอจะมีสัญญาณเชิงบวกมาบ้างที่รัฐบาลจีนก็ส่งสัญญาณมาว่าโอเค พร้อมที่จะสนับสนุนในด้านนโยบายทั้งในเรื่องของการเงินการคลังนะคะ เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ อันนี้ก็จะเป็นปัจจัยที่เราต้องติดตามกับอีกอันนึงก็คือ เดี๋ยวเดือนหน้าเนี่ยฝั่งสหรัฐเองก็น่าจะเริ่มมีทยอยประกาศตัวเลขของผลประกอบการไตรมาสที่2ออกมานะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวเลขที่เราต้องดูกันละว่าถ้าเกิดว่า earnings โดนปรับตัวลดลงเยอะเนี่ยก็น่าจะเป็นสัญญาณที่ เรียกว่าเหมือนยืนยันมากขึ้นนะคะว่าเราจะเข้าสู่ในเรื่องของภาวะเศรษฐกิจถดถอยนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยก็เริ่มเห็น
อือหือ
นักวิเคราะห์หลายๆเจ้านะคะก็เริ่มปรับลดประมาณการในเรื่องของผลประกอบการธุรกิจในสหรัฐแล้วอะค่ะ
ค่ะต้องยอมรับว่าเป็น3เรื่องเดิมนะคะแต่ว่ายังไม่แย่สุดนะคะไม่ว่าจะเป็นเงินเฟ้อสงครามหรือว่าจีนนะคะอย่างไรก็ตามในมุมมอง SCBAM มองว่าถ้าเรื่องเดิมที่แย่ๆอยู่ยังไม่แย่สุดเนี่ยนะคะผู้ลงทุนควรรอหรือเปล่ารอให้มี bottom out ไปก่อนนะคะหรือควรจะทยอยลงทุนในช่วงเวลาแบบนี้ได้เลยกลยุทธ์ไหนที่ควรใช้ในช่วง bear market แบบนี้คะ
ค่ะก็ต้องบอกว่าหลังจากสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ หลายๆ House รวมถึงบลจ.ไทยพาณิชย์เองเนี่ยก็เรียกว่าปรับเข้าสู่โหมด bearish ขั้นสุดนะคะ ก็คือเฝ้าระวังในการลงทุน ทีนี้ในเรื่องของการลงทุนเนี่ยมองว่าอาจจะแยกออกเป็น2ส่วนด้วยกัน ก็คือถ้าเป็นการลงทุนในระยะสั้นในช่วงเวลา1ปีข้างหน้านี้นะคะ ก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังอย่างในเวลานี้เนี่ยก็ มองว่าถ้าเกิด สิ่งที่ลงทุนไปแล้วก็อาจจะถือไว้ก่อน เพราะว่าถ้าจะมาขายคัดลอสหรือตอนนี้มันก็ ปรับตัวลดลงมาเยอะแล้ว แล้วก็เวลาที่เราขายคัดลอสเนี่ย แล้วเรายังไม่ได้มีโอกาสการลงทุนใหม่ๆ ที่จะมาช่วยในเรื่องของ recover สิ่งที่เราคัดลอสไปได้เนี่ย มันก็เหมือนเป็นการทำให้ความมั่งคั่งเราลดลงนะคะ เพราะฉะนั้นอะไรที่ลงทุนไปแล้วเนี่ย ก็แนะนำให้ยังคงถือไว้อยู่นะคะ แต่ว่าสำหรับเงินลงทุนใหม่ ถ้าเป็นไปได้ในช่วงเวลานี้ก็อาจจะถือเป็นเงินสด หรือว่าลงทุนในพวกที่เป็นตราสารหนี้ระยะสั้นนะคะ เพื่อรอโอกาสจังหวะเข้าลงทุน แต่ก็ต้องบอกว่าจริงๆมันก็ยากเหมือนกัน ที่เราจะบอกว่า
อืม
เอ๊ะ มันจะถึงจุดต่ำสุดหรือยังนะคะ หรือว่าคือมันเป็นการค่อนข้างยาก ส่วนมากคนที่พยายามจะทำ
อืม
market timing เนี่ย มักจะไปเข้าตอนดอยซะมากกว่า คือเห็นมันปรับขึ้นมาเยอะแล้ว แล้วก็เข้านะคะ ทีนี้ก็เลยมองว่าในช่วงสำหรับการลงทุนระยะสั้นเนี่ยอาจจะเพิ่มความระมัดระวัง แล้วก็ ลงทุนในพวกที่เป็นความเสี่ยงต่ำไปก่อนนะคะ หรือว่าถ้าเกิดอยากกระจายการลงทุนไปในหุ้นก็อย่างที่เคยแนะนำกันว่าก็ต้องเป็นแนว selective ล่ะ ก็คือในหุ้นกลุ่มคุณภาพต่างๆนะคะ หรือว่าพวก กองทุนที่เกี่ยวข้องกับพวกสินค้าโภคภัณฑ์ เพราะว่าก็จะมาช่วยในเรื่องของป้องกันความเสี่ยงเรื่องอัตราเงินเฟ้อได้นะคะ แต่ทีนี้อีกมุมนึงเนี่ยจริงๆถ้าในมุมมองของการลงทุนระยะยาว ระยะยาวในที่นี้คือ5 ปี 10 ปีขึ้นไปนะคะ จริงๆมองว่าในช่วงเวลานี้เนี่ยก็อาจจะเป็นมองเป็นโอกาสในการทยอยเข้าไปสะสมได้เรื่อยๆ เพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันเป็นการยากที่เราจะรอเข้าไปซื้อตอนจุด bottom นะคะเพราะฉะนั้นการทยอยค่อยๆเข้าไปเรื่อยๆนะคะ
อืม
ก็ จากข้อมูลในอดีตที่ผ่านมาก็มองว่าการทำที่เป็นการลงทุนแบบสม่ำเสมอเนี่ยในระยะยาวก็สามารถสร้างผลตอบแทนได้ดีกว่าการที่เราพยายามจะทำ market timing นะคะ
ค่ะ
ทีนี้การลงทุนในระยะยาวเนี่ยที่บอกว่ามองว่าเป็นโอกาส เพราะว่าในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาต้องบอกว่าสินทรัพย์ทุกอย่างราคาแพงมาก valuation ขึ้นไปสูงมาก
อืม
ซึ่งในช่วงเวลานี้ปีนี้นะคะ ก็เหมือนกับว่าราคาทุกอย่างก็ปรับฐานลงมา ให้เราได้มีโอกาสเข้าไปทยอยสะสมนะคะ อีกส่วนหนึ่งที่สอดคล้องกับการลงทุนระยะยาวก็คือหลายๆท่านที่อาจจะต้อง ปกติซื้อกองทุนลดหย่อนภาษีนะคะ ซึ่งกองทุนลดหย่อนภาษีเนี่ยอย่างตัว SSF เนี่ยก็ระยะเวลาถือครอง 10 ปี อย่าง RMF ก็ระยะเวลาถือครองถึงอายุ 55 ปีขึ้นไปนะคะ หลายๆท่านนะคะ ปกติเวลาซื้อกองทุนลดหย่อนภาษีก็อาจจะมองว่าโอเค ซื้อกองอะไรก็ได้ ซื้อเมื่อไหร่ก็ได้ ส่วนมากก็จะไปซื้อกันปลายปี ซึ่งปลายปีส่วนมากก็พอทุกคนมาซื้อพร้อมๆกันราคาก็จะปรับขึ้นไปค่อนข้างสูงนะคะ
อืม
เพราะว่าอาจจะมองว่าวัตถุประสงค์เพื่อลดหย่อนภาษีเท่านั้น แต่จริงๆอยากจะแนะนำว่าสำหรับกองทุนลดหย่อนภาษีเนี่ย การลดหย่อนภาษีจริงๆเป็นส่วนเสริมมากกว่า นะคะเพราะว่าวัตถุประสงค์หลักจริงๆเนี่ยคือเพื่อให้เราลงทุนระยะยาวเพื่อ
อืม
เก็บออมเงินสำหรับวัยเกษียณนะคะถ้าเกิดว่าเราสามารถเลือกลงทุนในสินทรัพย์ที่มีศักยภาพในการเติบโตในระยะยาวนะคะ
ค่ะ
เข้าไปด้วยเนี่ยมันก็เหมือนกับลงทุนทีเดียวได้2เด้ง ก็คือได้เพิ่มความมั่งคั่งในระยะยาวออมเพื่อเกษียณด้วย
อืม
แล้วก็เด้งที่2ก็คือได้ลดหย่อนภาษีไปด้วยนะคะ
ครับคุณศุภรัตน์ครับไหนๆพูดถึงเรื่องบอกว่าเราไม่จำเป็นต้องไปรอปลายปีทีนี้เนี่ยมีกองทุนประเภทลดหย่อนภาษีแนะนำในช่วงนี้บ้างไหมครับ
ค่ะจริงๆสำหรับบลจ.ไทยพาณิชย์นะคะกองทุนลดหย่อนภาษีที่เราแนะนำนะคะก็จะมี3ธีมด้วยกันซึ่งก็เป็นกลุ่มประเทศที่ เรียกว่าน่าสนใจลงทุนล่ะก็คือจะมีทั้งสหรัฐนะคะจีนแล้วก็เวียดนาม
อืม
ซึ่งทั้ง3กลุ่มประเทศนี้เนี่ยเราก็มีให้เลือกลงทุนทั้งในรูปแบบของ RMF แล้วก็ SSF นะคะ
อืม
ทีนี้ขอนิดนึงว่าขอเพิ่มเติมนิดนึงว่าสำหรับ SSF เนี่ยตอนนี้เราเพิ่งมี เป็นชนิดหน่วยลงทุนแบบใหม่นะคะ ก็คือเดิมเนี่ย SSF ก็สามารถเลือกลงทุนเพื่อลดหย่อนภาษีได้อยู่ละ แต่ตอนนี้เรามีออกมาเป็น SSF E-Class นะคะ ก็คือจะเป็นกองทุน
อืม
SSF ที่สามารถลงทุนได้เฉพาะบนแอปพลิเคชัน SCBAM Fund Click นะคะ
อ๋อ
แต่จุดพิเศษก็คือจะเป็นกองทุน SSF ที่ฟรีค่าธรรมเนียม ฟรีค่าธรรมเนียมในที่นี้ก็คือไม่มีค่าธรรมเนียมการซื้อ
อืม
ไม่มีค่าธรรมเนียมการจัดการ ไม่มีค่าธรรมเนียมการขายนะคะ เพราะฉะนั้น
อืม
ข้อดีก็คือ ผู้ลงทุนเนี่ยก็จะสามารถเก็บออมเงินเพื่อเกษียณเนี่ยได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะ ทีนี้ถ้าถามว่าแล้วทำไมถึงมาแนะนำสหรัฐจีนแล้วก็เวียดนามนะคะ
ค่ะ
จริงๆก็ต้องบอกว่าด้วยราคานะคะที่ปรับลดลงมา เยอะขนาดนี้นะคะ ก็มองว่าเป็นโอกาสที่ดีที่จะเข้าไปทยอยสะสมเข้าลงทุน อย่างตัวสหรัฐเองเนี่ยเราก็ต้องบอกว่ายังไงเขาก็เป็นเศรษฐกิจประเทศชั้นนำของโลกนะคะ อย่างทั้งในตัว S&P 500 เองหรือว่า NASDAQ เองเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีบริษัทนวัตกรรมชั้นนำขนาดใหญ่เลยที่เขาสามารถสร้างรายได้จากทั่วโลกนะคะ แล้วเราก็มองว่ายังไงธุรกิจเขาก็ยังสามารถดำเนินการต่อไปได้ ไม่ว่าจะเป็น Apple Microsoft Amazon Facebook Google Tesla Netflix นะคะ ก็เป็นชื่อที่เราคุ้นกันดีอยู่ละ แล้วก็จากข้อมูลในอดีตเนี่ยมองว่าหุ้นสหรัฐเนี่ยเวลาเจอความยากลำบากต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการขึ้นดอกเบี้ยของเฟดหรือว่ามีสงครามวิกฤตการเงินเนี่ยนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยหุ้นสหรัฐจะฟื้นตัวได้ดี หลังจากที่เหตุการณ์มันผ่านพ้นไป
อืม
เทียบกับหุ้นโลกโดยทั่วไปนะคะ ทีนี้ในส่วนของจีนเองก็หลักๆเลยเนี่ยเป็นในเรื่องของ valuation ในเวลานี้แหละที่ปรับตัวลงมา ถือว่าถูกมากนะคะน่าเข้าไปทยอยสะสมมากๆ แต่ในเรื่องของปัจจัยหนุนก็คืออย่างจีนเนี่ยคือเขาก็รองจากสหรัฐแหละในเรื่องของเศรษฐกิจขนาดใหญ่นะคะ ก็เป็นอันดับ2ของโลก แล้วก็จุดเด่นของจีนอีกอันนึงก็คือ เศรษฐกิจเขาเนี่ยขับเคลื่อนโดยการบริโภคในประเทศเป็นหลักนะคะ แล้วก็อย่างล่าสุดเนี่ยรัฐบาลจีนก็ออกมาว่าโอเคพร้อมสนับสนุนเศรษฐกิจในประเทศเต็มที่นะคะ พร้อมผลักดันทุกอย่าง แล้วก็สัดส่วนชนชั้นกลางในจีนเนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ ในอีก 10 ปีข้างหน้าก็มองว่าจะเพิ่มขึ้นไปกว่า 70% นะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการบริโภคภายในประเทศเนี่ยก็น่าจะเป็นปัจจัยที่หนุนในเรื่องการลงทุนในจีนต่อไปได้ยาวๆนะคะ ทีนี้สุดท้ายในส่วนของเวียดนามเนี่ยเรามองว่าก็เป็นในเรื่องของคือเวียดนามเนี่ยเป็นที่ popular ละในช่วง 3 4 5 ปีที่ผ่านมานะคะแต่เราก็ต้องบอกว่าภาพเนี่ยก็ยังอยู่ไปเรื่อยๆ เพราะว่าเวียดนามเองเนี่ยคือปัจจุบันน่ะเขาเรียกว่าอยู่ในกลุ่มตลาดชายขอบ frontier market นะคะ แต่ว่าเขาก็กำลังจะได้ปรับเข้ามาอยู่ในกลุ่ม ตลาดเกิดใหม่ emerging market นะคะ แล้วก็ตัวเวียดนามเองเนี่ยเขา ก็ตั้งเป้าว่าเขาจะพยายามไปเป็น ประเทศพัฒนาแล้วให้ได้นะคะ ในอีกประมาณสัก 20-30 ปีข้างหน้า ในส่วนของการขยายตัวทางเศรษฐกิจของเวียดนามเองเนี่ยก็ต้องบอกว่าขยายตัวแบบก้าวกระโดดนะคะเกินค่าเฉลี่ยของทุกประเทศในโลกนะคะเพราะฉะนั้นเราก็เลยมองว่าด้วย valuation ณขณะนี้ที่ก็ปรับฐานลงมาให้เราเข้าไปทยอยสะสมได้บวกกับโอกาสที่จะขยายตัวทางเศรษฐกิจได้อย่างก้าวกระโดดไปเรื่อยๆในอีกระยะยาวนะคะก็เลยเป็นหนึ่งในกลุ่มประเทศที่เรามองว่าน่าสนใจลงทุนสำหรับกองทุนลดหย่อนภาษีในปีนี้ค่ะ
ได้ค่ะวันนี้ขอบคุณมากนะคะที่มาแนะนำแล้วก็มาพูดถึงปัจจัยที่เราต้องติดตามนะคะคุณศุภรัตน์สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณศุภรัตน์อารีวงศ์นะคะ Executive Director กลุ่มกลยุทธ์การตลาดและผลิตภัณฑ์การลงทุนของ SCBAM นะคะดังนั้นปัจจัยกดดันยังอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินเฟ้อสงครามรัสเซียยูเครนแล้วก็จีนรวมถึงผลประกอบการไตรมาส 2 ที่มีการ revise down ลงมาแล้วด้วยนะคะอย่างไรก็ตามคำแนะนำก็คือให้เฝ้าระวังนะคะเงินเดิมถือต่อได้ไหมได้นะคะเงินใหม่ไปลงทุนในความเสี่ยงต่ำหน่อยดีกว่าไม่ว่าจะเป็นตราสารหนี้ระยะสั้นหรือว่าหุ้นก็ต้องเป็น selective นะคะแต่ใครลงทุนระยะยาวนี่อาจจะเป็นโอกาสโดยเฉพาะ SSFRMF นะคะที่น่าสนใจก็คือสหรัฐจีนแล้วก็เวียดนามแต่ที่น่าสนใจกว่าก็คือตัว SCB AM Fund Click นะคะจริงๆหลายคนไม่ทราบจริงๆเป็นอีกหนึ่งแพลตฟอร์มที่ทำให้เราซื้อกองทุนรวมได้แบบประหยัดค่าธรรมเนียม 100% เลยนะคะไม่มีค่าธรรมเนียมทั้งขาเข้าขาออกแล้วก็ management fee แต่ว่าเขา cap ไว้1ล้านบาทนะคะในการที่จะลงทุนได้สูงสุดก็ลองไปศึกษาดูแล้วก็อาจจะใช้สิทธิ์ในการลดหย่อนภาษีในช่วงเวลาแบบนี้ที่ราคาตลาดหุ้นหลายตลาดปรับตัวลงก็ได้เช่นกันค่ะพี่วิทย์คะ
ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth กันนะครับ